สวัสดีครับ นิพนธ์อุบล Channel ครั
เบิ่งผู้นั่นไงซ้ำใดเดี๋ยวนี้
บ จุดพลุ
ไงซ้ำแบบ
เขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม
ลมหน้า
สิบนัด สิบนัดครับผม
สูสี สูสี จำกัน
บ่ต้องมันบ่ได้ระเบิด
ตัวนี้เห็นบ่ระเบิดดอก
บ่ระเบิดระเบิดบ่ระเบิด แต่ว่าเวลาจูดมันสิถือตาเสือ <laughs> ไงมันหลายไงมันหลาย ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ครับผม ขออนุญาตเด้อจุดพลุก่อนเที่ยงคืนเด้อครับผม จุดเที่ยงคืนบ่ไหวครับผม คนรอ มีแต่คนรอเที่ยงคืนบ่ไหวครับผม มาครับผมมาเอา มาเบิ่งจุดพลุกันครับผมอันนี้สิบนัดนะครับผมเขาดาวก่อน บ่ต้องรอบ่ต้องรอเที่ยงคืนครับผมบ่ต้องรอเที่ยงคืน
ออกไปไกลๆมันตัวมุ่งกว่ามันสิตั้งเขามาใกล้บ้านแท้
บ่บ่เป็นหยัง ขอให้ไฟมันจุดก่อนติดก่อนใส่วะอยู่ใส่วะนี่เออ
เอารอมาดูลูกแล้ว
เอา ไม่เงาแถวบ้านนี่เอา
ไกลๆเด้อฮอดเหนียว